แล้วก็ใช้สำหรับในการเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยค่ะ
ออกทางทิศตะวันออก
อืมครับ
พระอาทิตย์ขึ้นประมาณ
อ๋อ
ครับช่วงนี้
แสดงว่าเช้าเช้าจะสวย
ใช่สวยมากครับ ประมาณ6โมง15ถึง6โมง55อะไรประมาณนี้ครับจะบรรยากาศเช้าๆแสงแรกครับ แล้วก็ 1 ตารางเมตรครับ รับน้ำหนักได้ 500 กิโลแรงใกล้ๆครับ
ครับ
แล้วก็ของเราก็สร้างน่าจะประมาณปี 2020 ครับผมแล้วก็เปิดตอนปลายปี 2023 ครับ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วประมาณ 1 ปี 2 เดือน 3 เดือนครับ เปิดเมื่อ 28 ธันวาคม 2023 ครับ
บุฟเฟ่นะ โอเค
เดี๋ยวแต่เพื่อนมาสนุกสนานสนุกสนานเพื่อนก็มาเนี่ย
ครับ อ่า
มา survey ก่อนแล้วจะ
Did you feel that one that felt loose? No, I can't actually.
With milk. With milk? Yes. This one? Yes.
เชิญไปเลย
ข้าวผัดเนยค่ะ สตู
เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมสกายวอล์กนะครับสามารถเที่ยวได้ทั้งวันครับตั้งแต่ตอนเช้าก็คือมาดูแสงแรกตอนเช้าครับมาดูพระอาทิตย์ขึ้น หรือมาช่วงกลางวันก็จะได้แสงสดๆครับก็ได้สีฟ้าๆจากท้องฟ้าแล้วก็สีจากน้ำทะเลครับตรงข้ามกับโรงแรมนะครับหรือไม่ตอนเย็นมาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกเราอาจจะไม่เห็นครับแต่เราจะเห็นบรรยากาศสีส้มๆสีเหลืองๆชมพูชมพูครับครับจะได้บรรยากาศหนึ่งครับผม